เอ่อถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่งหลายๆแบรนด์ที่ใส่กันมาที่รู้สึกดีกว่าแบรนด์ล่าสุดที่ออกมา
สวัสดีครับ ผมแอดเพชร Ari Running นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Channel ของเรา ผมฝากกดติดตามและรบกวนเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยรองเท้าที่ผมจะมาพูดถึงนะครับ เป็นรองเท้าแบรนด์ Nike รุ่นใหม่ล่าสุดที่เข้ามาขายที่ Ari Running นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Nike Air Zoom Tempo Next Percent นะครับ ความพิเศษของเจ้ารุ่นนี้เนี่ยคือมันเป็นรองเท้าที่ถูกถอดแบบมาจาก Alphafly Next Percent วัสดุเนี่ยเกือบจะเหมือนกันกับ Alphafly ทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันถูกปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับการซ้อมนะครับ โดยการรีวิวครั้งนี้นะครับ ความพิเศษเนี่ยอยู่ตรงที่ผมได้ส่งรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยไปให้นักกีฬาของ Ari Running ทั้งสองท่านได้ลองวิ่งกัน ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง Tempo นะครับ Easy Run หรือว่าจะเป็นการ test ความเร็วในระยะ สามเค นะครับ หรือว่า สิบเค การรีวิวหลังวิ่งเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลย กราบสวัสดีนะครับ พี่แบงค์และพี่จี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แบงค์ สวัสดีครับพี่จี้
สวัสดีครับสวัสดีครับเพชรสวัสดีครับสวัสดีครับจี้ครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แบงค์สวัสดีค่ะเพชร
ได้ยินเสียงชัดไหม
ชัดครับพี่ชัดเจนครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอดูรองเท้า
โอเคครับ
Nike Air Zoom Next Percent ที่ผมให้ไปหน่อย ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่ะของจี้ก่อนเลย
จากการ อ่า จากการใช้งานจริงที่ผ่านมานะ
นี่ค่ะ ให้ดูว่าพื้นเปื้อนจริง
อ่า อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นการเอาไปทาสีนะ เป็นวิ่ง วิ่งแทร็กนะ
ใช่
นี่
ของพี่แบงค์
เฮ้ยทำไมของพี่แบงค์ดูสะอาดกว่า
ของพี่แบงค์จะสะอาดหน่อย
อ่า
เดี๋ยววันนี้เรามาเข้าหัวข้อเรื่องนี้กันเลยดีกว่า อย่างที่ผมบอกไปว่าเราจะมาพูดแบบเจาะลึกเลยเกี่ยวกับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ
อืม
มาในส่วนของเรื่องการรีวิว feeling หลังวิ่งกันดีกว่าครับพี่ จากที่ผมเนี่ยผมเอารองเท้าให้พี่ทั้งสองคนลองเมื่อ week ที่แล้ว เราไปวิ่งที่สนามวิ่งกัน พี่จี้เนี่ยได้เอาไปวิ่ง test สามเค นะครับ แล้วก็ลอง ลองไปวิ่ง interval ด้วยนะครับ รีวิว feeling ให้ดูหน่อยว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับพี่จี้ ครั้งแรกที่ใส่นะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกไปว่าพี่อ่ะก็ไม่ค่อยได้ใส่พื้นที่มันเป็นพื้นที่เด้งแบบเนี้ยค่ะ คือปกติพี่จะเป็นแบบพื้นแข็งไปเลย
ครับ
หรือไม่ก็จะนุ่มไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า
แต่อันนี้ก็คือให้ความรู้สึกแปลกใหม่ ก็คือแบบพื้นมีความดึงๆอ่ะ ตอนที่ใส่ยังไม่ต้องวิ่งเลยนะ แค่แค่ใส่แล้วก็เดินไปเดินมามันแบบมีความดึงๆที่เท้าเรา
อืม
อืมมีความเด้ง
ใช่ป่ะคะ ใช่
ครับ
แล้วพออ่าเริ่มวิ่งแบบจ็อกก่อนเนาะ ก็เออรู้สึกว่าแบบมันก็หนึบๆพื้นดีแล้วมันก็ไปได้เรื่อยๆ ยังยังไม่ได้รู้สึกแตกต่างจากแบบรองเท้าอื่นมาก
อืม
แต่ว่าสิ่งสิ่งที่ที่รู้ได้เลยก็คือความเด้งนั่นแหละค่ะ แล้วก็ส่วนตัวของ
อ่
อืม
พี่สำหรับน้ำหนักของรองเท้า
า
คนอื่นไม่รู้นะว่ายังไงแต่ว่าสำหรับพี่อะคือก็ถือว่าเบาค่ะคู่นี้ไม่หนัก
อ่
อืม
ถ้าเทียบกับคู่อื่นที่พี่ใส่อยู่อ่าคู่นี้ถือว่าเบาพอ
า test สาม เค ครับพี่
ทำความเร็วตอนแรกพี่ก็เนื่องจากยังไม่เคยใส่ก็เลยกังวลนิดนึงว่าถ้ามาใส่ครั้งแรกแล้วก็ทำความเร็วเลยจะรอดไหมปรากฏว่า
อืม
เออมันมันไม่ได้วิ่งยากขนาดนั้นอะมันไปด้วยกันกับพี่ได้แล้วก็รอดแล้วก็รู้สึกว่าเออก็วิ่งสนุกนะพอวิ่งเร็วๆถึงแม้จะเหนื่อยก็ตามแต่ก็สนุกแล้วก็มันเด้ง
ครับ อ่า อืม แล้ว
ใช่
มากเลยค่ะเวลาวิ่งโดยการใช้ทำความเร็วโดยตัวตรงหน้าเท้าเราอะตรงเนี้ย
อ่า
เวลาที่เรา
โอเค
ลงลงน้ำหนักเท้าลงที่พื้นแล้วกระแทกลงไปเงี้ยเออมันมีแรงตอบรับดีอะค่ะมันเด้ง
อืม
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 จริงๆวันนั้นแอบกังวลแทนจี้เหมือนกันก็เลยให้จี้เองเนี่ยไปไป
หลาย
warm ค่อนข้างเร็วอยู่เหมือนกัน ให้วอร์มเร็วกว่าปกติ
ครับ
เพราะว่าโดยปกติต้องบอกทุกคนเลยว่าเราไม่แนะนำให้ซื้อรองเท้าปุ๊บเอาไป test ความเร็วแบบนี้ ก็ลองให้จี้ดูก่อนจี้ว่าค่อนข้างจะพอไหวกับคู่นี้อ่ะก็เลยเปิดใจลองมาซะหน่อย
สาม เค ทำเวลาไปเท่าไหร่ครับพี่เต้
เท่าไหร่นะพี่
<laughs> เดี๋ยวพี่ต้อง
ลืมรับ
สิบ
เปิดตารางดูพี่จำไม่
ตัวเอง
สาม
ได้
สิบสามศูนย์สี่
สิบสามนิดนิดสิบสามนาที
เออ สิบสามกว่า
อ่า
นิดๆใช่
ประมาณสิบสามศูนย์สี่ค่ะ
ช่วงที่วิ่งนี้ค่อนข้างหยิ่งนะเพชร
ผม
พี่ชวนคุยไม่คุยเลยสะบัดหน้าอย่างเดียวเลย
<laughs> ไม่คุย
มันเหนื่อยมาก
นะครับ
<laughs>
เลยนะ
มาในส่วนของพี่แบงค์บ้าง
ค่ะ
วันนั้นผมก็ได้ลอง
ครับ
test กับพี่แบงค์ เราวันนั้นเราวิ่งเหมือนแบบ
อืม
tempo กับ Easy Run ด้วยกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างครับพี่แบงค์ feeling ตอนแรกที่สวมรองเท้าคู่นี้ลงไป
ตอนแรกตอนจับทีแรกนะ ตอนจับรองเท้าได้รองเท้าทีแรกเลยยังยังรู้สึกว่าเฉยๆ ด้วยความที่ว่าเราเคยเราเคยสัมผัสรองเท้าที่มันดีกว่านี้มากๆมาก่อนเนาะ แต่ว่าด้วยความที่รองเท้าคู่เก่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นรองเท้าที่เป็น racing เป็น racing shoe จริงๆ ก็คือรองเท้าแข่งจริงๆแหละ เออ ถ้าเกิดว่าเรามาใส่วิ่งช้าๆ
ครับ
หรือในใน jogging หรือ tempo pace อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันกินกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะ แต่คู่นี้กลับแตกต่างนะเพชร คือไม่ว่าเราจะวิ่งเป็น jogging easy pace หรือว่า
อืม
tempo pace เนี่ย รู้สึกได้เลยว่ามันไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเยอะขนาดนั้น มันเป็น feeling ที่วิ่งสบายๆ แล้วก็มีความเด้งอย่างที่จี้บอก เหมาะจริงๆกับการใช้ใช้ซ้อม
โอเค
เพราะว่าเวลาที่เราซ้อมเนี่ย อย่างอย่างที่โค้ชทั่วไปเขาทำกัน คือเขาจะพยายามไม่ให้นักกีฬาเนี่ยใช้กล้ามเนื้อเยอะจนเกินไป จนเกิดการ overuse รองเท้าที่เด้งเกินไปเนี่ย หรือว่าช่วยในการส่งแรงมากเกินไปเนี่ย แน่นอนว่ามันก็ใช้กล้ามเนื้อเยอะกว่ารองเท้าแบบนี้
อ่า
ถ้าเกิดว่าพี่ให้นิยามมันคือมันเป็นรองเท้าที่ เอ่อ รองเท้าที่ support ที่สามารถใช้ทำความเร็วได้
อืม
เอ่อ ถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่งหลายๆแบรนด์ที่ใส่กันมา เอ่อ
ครับพี่
พี่รู้สึกดีกว่าแบรนด์ล่าสุดที่ออกมา ไม่ ไม่พูดแล้วกัน <laughs> ว่า
พูด อ่าโอเค
พูดจากำกวม
แบรนด์อะไร สองแบรนด์ล่าสุดที่ออกมาเนี่ย พี่ พี่รู้สึกว่าตัวรองท็อปคู่เนี้ย เออดีกว่าคู่รุ่นท็อปของเขา
ครับ
ก็ประมาณนี้ฮะ ใน ใน feeling ของพี่
อืม
นะครับ
จริงๆเราไม่ได้ซ้อมมันแค่นี้ด้วยนะครับ ผมให้พี่จี้ไปทำการบ้านมา เมื่อวันอาทิตย์ที่ไปวิ่ง สิบเค
ค่ะ
มาพี่ จากสาม
อืม
เคเนี่ย
ค่ะ
แล้วไปวิ่ง สิบ เค คิดว่าตัวรองเท้าคู่นี้เนี่ยให้ฟีลลิ่งยังไงบ้างพี่
พี่ว่ามันวิ่งนิ่งดีค่ะ สิบเค ของพี่คือ pace แบบ พี่พยายามไม่มองนาฬิกาแล้วพี่ก็แบบพยายามไปเรื่อยๆของพี่อ่ะอ่าปรากฏว่า
ครับ
อืม
pace มันใกล้เคียงกันแล้วแบบต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆก็คือ pace นิ่งมากในระยะสิบเค
อืม
ใช่แล้วก็
อืม
พี่ รู้สึกว่าพี่ไม่รู้สึกเมื่อยหรือ
อืม
รู้สึก ฝืนมันเป็นการไปได้เรื่อยๆมันสนุกค่ะวิ่งแล้วเหมือนกับรองเท้ามันมีความเด้งตอบรับเรามาอย่างเงี้ยมันก็
ครับ
อา
เหมือนมีการช่วยส่งแรงให้เราอย่างเงี้ยเออ
อา
อือ ๆ
ก็วิ่งแล้วสนุกค่ะก่อนหน้านี้ลองแบบวิ่ง jog ก่อนใช่ไหม jog ไปก่อนประมาณสองโลไม่นับสิบโลเนี่ยนะพี่รู้สึกว่าถ้าวิ่งช้าพี่จะแอบ
ครับ ครับ
เมื่อยนิดนึง
อืม
อืม
อืมใช่เพราะพี่คิดว่าคู่นี้ถ้าถ้าลงน้ำหนักตรงช่วงหน้าเท้าอ่ะมันจะโอเคกว่าวิ่งแล้วแบบลงเต็มเท้าเพราะพี่วิ่งช้าพี่จะลงแบบเต็มเท้าไงคะแล้วมันก็รู้สึกแบบด้วยความที่พื้นมันมีความนุ่มด้วยใช่ไหมคะมันก็เลยจะทำให้พี่รู้สึกเมื่อยนิดนึง
อืม ครับ
เออ
เหมือนเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นรูปที่ขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ พี่จี้ใส่ สอง รุ่นนะครับ เอามาเปรียบเทียบกันหน่อยนะครับ
อืม
Tartan Japan นะครับ แล้วก็
อืม
ค่ะ
ซ้ายเนี่ยเป็น Carbon X อยากจะรู้ว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับ สอง รุ่นนี้เนี่ยพี่ อะไรเป็นจุดเด่นของตัว Tempo Next Percent มากกว่ากันครับ
ค่ะสามรุ่นนี้จริงๆเขามีจุดเด่นไม่เหมือนกันต้องบอกแบบนี้
ครับ
ก็คือจริงๆถ้าเป็นตัว Tartar Japan รูปเสื้อสีสีส้มๆแดงๆอะค่ะตัวนั้นตัวพื้นเขาจะเป็นคือตัว
อืม
drop ของพื้นจะจะต่างกับตัว Tempo อะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวิ่งเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสาย
อา
speed เนาะน้ำหนักก็จะเบาใช่ไหมแล้วก็ใช่
Drop ต่ำ
drop ต่ำแล้วเวลาวิ่งมันก็ค่อนข้างจะใช้ performance เรานิดนึงในการวิ่งเพราะ
อืม
อา
ฉะนั้นถ้าวิ่งเราอ่ะก็จะแบบออกแรงใช่ไหมคะออกแรงเองด้วยแต่ว่าด้วยความที่พี่อ่ะเป็นคนที่ชอบรองเท้าพื้นแข็งๆแน่นๆเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งทำความเร็วอ่ะพี่คิดว่าตัวนั้นอ่ะมันก็เลยแบบเน้นมันอ่ะเออเน้นความ
อืม
สนุก
ธรรมชาติเน้นเอา
อืม
สนุก
มันเน้นเอาสนุกใช่แต่ว่าข้อเสีย
มีมีความดิบ มีความดิบ อืม
ใช่แต่ว่า
อา มีความดิบ
อาๆ
ข้อเสียของเขาก็มีก็คือมันจะทำให้เราอ่ะเกิดอาการบาดเจ็บได้ง่ายเวลาที่เราวิ่งเร็วแล้วก็วิ่งเยอะอืมส่วนตัว
ใช่
อืม
Hoka Carbon X คือตัวนั้นอ่ะเขาจะมีพื้นเป็นทรงโค้งอะค่ะ
ครับ อา
ทำให้
Rocker Shape
ใช่ช่วยในเรื่องของรอบขา ก็คือตัวเนี้ยถ้ายิ่งวิ่งไกลๆอ่ะยิ่งวิ่งเพลินค่ะ
ครับ
จะทำให้รู้สึกไม่เบื่อใช่จะวิ่งไปได้เรื่อยๆเพลินๆไม่เมื่อย
อืม
อืม
เป็นแบบนั้นแต่ว่าข้อเสียของเขาก็มีเหมือนกันก็คือเขาจะมีน้ำหนักเยอะอืม
อืม
หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบตรงนี้
ส่วน
ใช่
อืม
สปีดอาจจะไม่มันเท่าไร
ส่วน ใช่แต่ว่าถ้าวิ่งเยอะๆอ่ะได้ส่วนตัวเนี้ยตัว
ใช่ไหม ครับ อา
Nike
Tempo
Tempo นะคะก็ตัวนี้สำหรับพี่พี่ยังลองไปแค่สิบโลเนาะยังไม่เคยลองแบบวิ่งฮาล์ฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวพี่คิดว่ามันเป็นรองเท้าที่จริงๆอ่ะจะบอกว่าใส่แข่งก็ยังได้เลยนะถ้าไม่พูดถึงว่าใส่ซ้อมอย่างเดียวใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
บางคนน่ะซื้อรองเท้ามาก็อาจจะใช้เป็นทั้งคู่แข่งแล้วก็คู่ซ้อมด้วยใช่ไหมคะ จริงๆคู่นี้ก็สามารถใส่แข่งได้ด้วย
ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่าเขามีน้ำหนักไม่ไม่เยอะนะ
อ่า
ถ้าถามพี่ แล้วก็
อืม
ครับ
มีความเด้งก็คือช่วยในเรื่องของแรงเราด้วย อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่สนใจแล้วแบบเฮ้ยอยากใส่ทั้งซ้อมทั้งแข่งได้ไหม
อืม
พี่ว่าคู่นี้ก็ได้ได้เหมือนกัน
อ่า ถามโค้ชบ้างดีกว่านะครับ
<chuckles>
คือพี่แบงค์เนี่ย อ่า Vapor Next Percent เคยใส่มาแล้ว แล้วก็ตัว
ใช่ครับ
Adizero Pro ด้วย แต่ให้พี่แบงค์เปรียบเทียบนิดนึงว่า
ใช่ครับ
Tempo Next Percent ตัวนี้เนี่ยมันเด่นกว่าสองตัวนั้นยังไงครับพี่
Vapor Next Percent เด่นกว่า Adizero Pro กับตัว Next Percent ใช่ไหม
มาเทียบกับ Tempo Next Percent ใช่ครับ
อ่าตัว Next Percent ตัว Next Percent นะครับ อย่างที่บอกว่าทำ speed ล้วนๆเลย อันนี้เนี่ยแน่นอนว่าชัดเจนเลย
อืม
เอาไว้แข่ง jog สั้นๆ หรือว่า jog ช้าๆ อย่างเงี้ยไม่ได้เลย มีอาการแน่นอนว่าเมื่อยน่อง
อ่า
อืม
มากๆนะฮะ ไม่เหมาะกับการใช้ซ้อมเลย อย่างจี้เองเนี่ยจี้ไม่เคยใส่เนาะ แน่นอนว่า feeling จี้เนี่ยจะจะรู้สึกได้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ย
ใช่
Tempo ตัวเนี้ยเอาไปแข่งได้ ซึ่ง
ค่ะ
ครับ
จริงๆมันก็เอาไปแข่งได้ครับ ถ้าเกิดว่าคนยังไม่มี Next Percent ใช้ จี้มองได้เลยว่าเอาไปเอาไปแข่งแทน Next Percent ได้เลย เพราะว่าอย่างที่แน่ๆคือดีกว่าตัว
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ และดีกว่า Zoom Fly ทั่วไปแน่นอน แต่กลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมุมของตัว Adizero Pro ความต่างกันคือ Adizero Pro เอ่อ Mizuno Asics แบรนด์เหล่านี้มันจะมีความดิบ
อืม
พี่ใส่เหมือนกัน พี่ใส่พวกนั้นเหมือนกัน ถ้าถามตัวพี่เองเนี่ย เดิมทีถ้าพี่ไม่รู้จัก Next Percent เลย ไม่รู้จักไอ้ Tempo Percent เลย รู้สึกว่า รู้สึกว่าสนุกกว่าค่อนข้างเยอะ เออกับการ
ครับ
กับการวิ่งนะครับ แต่หลังจากที่เราเริ่มรู้จักไอ้ตัว Next Percent เริ่มมารู้จักไอ้
อืม
Tempo Next Percent ตัวเนี้ย พี่กลับรู้สึกว่ารองเท้าที่ดิบจนเกินไปเนี่ย
ครับพี่
ไม่ได้มีประโยชน์กับการวิ่ง แต่กลับเป็นรองเท้าที่อาจจะต้องมีในเรื่องของความ support แล้วก็สามารถทำความเร็วได้ด้วย
ครับพี่
อีกทั้งรองเท้าที่ดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือการแข่งนะครับ ไม่ทำร้ายกล้ามเนื้อเรา นั่นคือรองเท้าที่ดี เออ
ใช่ตอนนี้จี้
นั่นก็คือตัวนี้
นะครับ
ก็ติด
เลย
ติด
ใช่
support เหมือนกัน
จริงๆแล้วตัว Hoka พี่ก็เคยใส่นะเออตัว
อืมค่ะ
ตัว Hoka Carbon X แล้วก็ เอ่อ ตัว On Cloud ก็เคยได้ลอง ไอ้ตัวนี้ก็เคยตัว เอ่อ Endorphin Pro แต่ละรุ่นนะ มันมี มันเรียกว่ามันมีจุดเด่นของตัวมันเองทั้งหมดเลยเพชร มันอยู่ที่สไตล์ความชอบด้วย
ครับพี่
ใช่ ใครชอบแบบไหนมากกว่าเนาะ
อืม ถ้าคนที่ชอบในเรื่องของความ support แล้วก็ทำ speed ได้ด้วย ก็จะมี เอ่อ Endorphin Pro ที่ตอบโจทย์นะ ถ้าพูดกันตามตรงคือตัว Tempo Next Percent ตัวเนี้ย แข่งกับ Endorphin Pro ได้เลย อืม
แข่งกันได้เลย
มันเป็น ใช่ แข่งกันได้เลย แข่งกับแบรนด์อื่นๆได้หมด มันแพ้ตัวเดียวก็คือรุ่นพี่ของมันนั่นเอง ก็คือตัว
อา
Alpha
Alphafly แต่รุ่นอื่นเนี่ยมันสู้ได้หมดเลย พี่กล้าพูดเลย ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ซื้อรองเท้าตระกูลที่มีตัวคาร์บอน
อืม
Carbon Plate ใช่ไหมคะ
เข้ามา
ครับ
ตัวเนี้ยศัตรูที่ร้ายกาจของมันเลย พี่บอกให้
อา ราคาก็จับต้องได้
<laughs> นะฮะ
อืม
ด้วยนะครับ
ใช่ ราคาจับต้องได้นะครับ เทียบกับแบรนด์อื่นๆทั่วไป ซ้อมได้แข่งได้ เรียกว่าคุ้มค่า
ต้องบอกทุกคนก่อนว่า ที่พี่แบงค์เอาไปลองเป็นไซซ์ของผู้หญิงนะครับ
ใช่ ก
อะไรคือสิ่งที่แบบว่า
็
ถ้า ถ้าผู้ชายใส่รองเท้าไซซ์ผู้หญิงเนี่ย มัน มันมี มันมีฟีลเป็นยังไงบ้างอะพี่?
มันอยู่ที่รูปเท้าคนด้วยนะเพชร คือบังเอิญโชคดีความที่เท้าพี่ค่อนข้างเรียว
ครับ
คล้ายๆเท้าผู้หญิง
อื
ครับ
ม
เออพี่ก็เลยจะไม่มีปัญหาอะไรกับการที่เราใส่รองเท้าไซส์ผู้หญิงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายทั่วไปปกติรูปร่างใหญ่หน่อยก็จะใส่
<chuckles>
ครับพี่
รองเท้าผู้หญิงค่อนข้างลำบากเพราะว่า
ชอา
รูปเท้าหรือว่าหน้าเท้าเนี่ยก็จะกว้างกว่าเออถ้าใส่แล้วมันก็จะบีบแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เท้าเรียวเท้าเล็กเนี่ยไม่มีปัญหาใส่ได้แต่อาจจะต้องอาจจะต้องเผื่อไซส์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม โอเค แล้วพี่จี้ล่ะครับ คิดว่าไงครับพี่ คู่นี้การเลือกไซซ์นะครับ ต้องเลือกยังไงบ้างครับพี่จี้ สำหรับผู้หญิงนะครับ
ของพี่นะคะ ส่วนตัวพี่เลยต้องเผื่อเลยค่ะ พี่เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เท้าไม่บางค่ะ
อืม
<chuckles> หน้าเท้ากว้างนิดนึงปกติพี่ใส่
อา
ยี่สิบสามจุดห้า พี่เผื่อขึ้นมา ศูนย์จุดห้า ค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งไซส์
อืม โอเค
เพราะว่าตอน
ครับ
ที่ใส่ไปอ่ะ ตรงข้างๆอะค่ะ นิ้ว นิ้วพี่มันโผล่แบบว่าปูดขึ้นมาเลย ข้างๆ มันแคบอ่ะ
อื ม
อืม ต้องเพิ่มไปอีกครึ่งไซส์เลยถึงจะแบบพอดี
อา
เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่แบบสนใจอาจจะต้องไปลองก่อน ต้องเลือกไซส์กัน
โอเค
ใช่
ดีๆค่ะ
พี่เองก็เผื่อครึ่งไซส์ครับ
ครึ่งไซส์ใช่ไหมคะ
ใช่พี่ก็เผื่อครึ่งไซส์เหมือนกันจะคล้ายๆกันแหละเพราะว่าปกติพี่ก็ใส่รองเท้าผู้หญิงมาตลอดไงก็เลยเผื่อเท่ากัน
โอเค ถ้าให้ผมถ อา ครับ
<chuckles> อ๋อ
<laughs>
อย่างผมเนี่ยหน้าเท้ากว้างมาก
อืม
อาจจะต้อง หนึ่ง ไซซ์ถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ถ้าเกิดว่าไม่ได้หน้าเท้าปกติใช่ครึ่งไซส์ถึงหนึ่งไซส์กำลังดีครับถ้าเผื่อเยอะเกินก็กลัวว่ามันจะหลวม
คิดคิดว่าเนาะน่าจะต้องหนึ่ง ไซซ์ อืม เราน่าจะพูดเกี่ยวกับข้อดีของมันเนี่ยมาเยอะมากแล้วพี่แบงค์
อืม
ให้พูดนิดหนึ่งพี่ว่าข้อเสียของตัว Nike Air Zoom Tempo NEXT percent เนี่ยคืออะไรครับ
ถ้าสำหรับพี่อาจจะมองว่าตัวนี้มันยังไม่สุดมั้งคะ อย่างที่พี่แบงค์พูดไปตอนแรกว่าแบบถ้าเราจะซื้อรองเท้าสักคู่หนึ่งอะไว้ใส่ทั้งซ้อมทั้งแข่งอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
มันก็อาจจะเทียบเท่ากับรุ่น
ครับ
Alphafly ไม่ได้อะไรเงี้ย อืม เขาก็อาจจะแบบ
ครับ แบบคน
เสียตังค์เพิ่มอีกนิดนึงก็ได้
อืม
Alphafly แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เออมันก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าอย่างเงี้ยมันก็คิดว่าอาจจะแบบทำให้เกิดความลังเลขึ้นในการตัดสินใจ
อือๆ
ด้วยความที่แบบว่าตัวเทคโนโลยีหรืออะไรเงี้ย มันก็คือยังเป็นรองอยู่อะค่ะ ตัวนี้ ไม่รู้นะ โดยรวมแล้วพี่ถือว่าถ้าสำหรับพี่มันก็โอเค อาจจะมีเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นอาจจะไม่ได้มองนะคะ
อา
แต่ว่าส่วนตัวอย่างเงี้ย คือปกติวิ่งอะมันไม่ค่อยมีเสียงเท้าใช่ไหม แต่ว่าคู่เนี้ยวิ่งแล้วเสียงมันดังอะ
มีเสียงดังอ่าตับตับตับ
ใช่
อา
ตับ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 อ่าใช่ปกติ
คือคือคนที่เขาใส่
<chuckles>
next next percent อยู่แล้วอะ อาจจะมีเสียงอยู่แล้วใช่ป่ะ
อืม
แต่ว่าจี้อะปกติไม่ใส่ใช่ไหม
ใช่
แล้วพอไปใส่วิ่งสิบโลอะ เออ จี้ก็ตกใจ หุ้ยเสียงมันดังขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
แล้วแบบคนอื่นจะรำคาญเราไหมอะ
อืม
เราได้ยินเสียงเท้าวิ่ง
เออ
อ๋อ
ตัวเองอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เออ
เออ เหมือนเสียงม้าวิ่งอะค่ะ เอ
<chuckles>
<laughs> ก็
อ
โอเค
จี้วิ่งเร็วอ่ะวิ่งเหมือนม้าน่ะ
เออ หือ
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
แต่พี่มองต่างกับจี้นะในเรื่องราคานะพี่มองว่ามันอยู่ที่คนจะใช้มากกว่า
ครับ
เหมือนเหมือน put the put the right man on the right job ถูกไหมคือถ้าเกิดว่าคนวิ่งทั่วไปอ่ะเบสิกหรือว่าไม่ได้แข่งขันวิ่งเพื่อสุขภาพหรืออาจจะวิ่งไม่ได้ถึงขั้น
อ๋อ
pace สาม pace สี่พี่ว่าคู่เนี้ยเพียงพอแล้วไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มเงินอีกสองสามพันหรือสี่พันเพื่อที่จะไปเอาตัวท็อป
อา
ถ้าเกิดเป็นขาแรงเนี้ยเออจำเป็นจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ไปตัวท็อปแล้วสู้เขาไม่ได้อันนั้นคือใช่
อืม อา
อันนี้นี่พี่มองมุมมุมพี่นะ
โอเค
คือมันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้น
อา
แต่คือเรียกง่ายๆว่าถ้าเราไม่จำเป็นจะต้องแบบใช้
อืม
อืม
iPhone อ่ะ เราซื้อสามสามหนึ่งศูนย์มาใช้ก็ได้ แค่โทรศัพท์อ่ะ
เปรียบเทียบเสียห่างไกลเลย พี่
เออ มัน มันอารมณ์ มันอารมณ์แบบนั้นเลยนะ
<laughs>
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัว carbon plate เนี่ยกับตัว
ครับ
composite plate เนี่ยค่อนข้างต่างกันอย่างชัดเจนในเรื่องของความเด้ง
ครับ
แต่มันก็แลกมาด้วยเรื่องของความ support ถูกไหม อืม มันก็
ใช่ๆ
ใช่
แข่งก็แข่ง ซ้อมก็ซ้อม แต่ตัวเนี้ยซ้อมมันก็
อืม
มันก็พอแข่งได้นะ อารมณ์ อารมณ์แบบเนี้ย แต่ข้อเสียที่พี่เห็นชัดตอนนี้เลยคือมันใส่ยาก
ครับ
อ๋อ
อืม
ก็ใช่รู้สึกเหมือนกันว่าใส่ยาก
มันใส่ยาก
มันต้องปลดเชือกออก
มันใส่ยากเพราะว่ามันแลกมากับความกระชับ
อืม
ความกระชับมันเนี่ยทำให้เราใส่ยาก ซึ่งแน่นอนว่านักไตรกีฬาไม่ควรเอาไปใส่แข่งอย่างแน่นอนแม้ว่ามันจะมีไอ้หูตรงเนี้ยคอยช่วยดึง
อืม ๆอันนี้เห็นด้วย
เนี่ยมีหูตรงเนี้ยที่มันทำไอ้หูเนี่ยเพราะว่ามันเอาไว้เกี่ยวช่วยดึงเวลาเราใส่ไง
ครับ
แต่ว่าพี่ก็มองว่ามัน มันยังเป็นรองเท้าที่ใส่ยาก
ยิ่งถ้าเท้ากว้างแบบผมเนี่ยอาจจะแบบแย่เลย
ใช่ใช่ อืม ขนาดพี่เท้าเรียวๆพี่ยังรู้สึกว่ามันเออค่อนข้างใส่ยาก
ถ้าสมมุติว่ามือใหม่นะครับ หรือคนที่สนใจตัว Nike Air Zoom Tempo NEXT% เนี่ย ถ้าเป็นพี่แบงค์จะแนะนำหรือว่าบอกให้เขาปรับตัวยังไงบ้างครับกับรองเท้ารุ่นนี้พี่
ถ้าเป็นพี่เหรอ พี่อยากให้เขาลองใส่ feeling jog เบาๆดูก่อน กับ กับตัวเนี้ยนะเออเบาๆในที่นี้ไม่ใช่แบบวิ่ง
อืม ครับ
pace อาม่าแบบเดินร้องเพลงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ แต่คือต้องเป็น เป็น pace ที่แบบเป็น
<chuckles>
easy run หรือว่า long run ลอง ลองวิ่งดู
ครับ
จับ feeling ดูก่อนว่ารู้สึกยังไง วิ่งแล้วมีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ายังไม่อยากตัดสินใจซื้อก็ไปลอง test ที่ Ari Running ดูก่อนนะ เรามีลู่วิ่งให้ลองนะครับ
อา
จะได้จับ feel ได้ว่าเออ มันใช่สำหรับเราหรือเปล่าเนาะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกโดยที่เราไม่ต้องรีบซื้อก่อน เราไปลองให้ชัวร์ว่าเออมันใช่นะ เราค่อยซื้อ ถ้าเกิดว่าพูดกันตามตรงราคา เจ็ดพัน ใช่ไหมเพชร พี่ พี่จำไม่ผิด
ครับอืม
พูดตามตรงว่าก็ ก็ไม่ได้ถูก แต่ถามว่าคุ้มไหมที่จะซื้อ ก็คุ้ม
มาในมุมของสาวขาแรงแบบพี่จี้บ้างพี่ คิดว่ารุ่นนี้นะครับมันเอาไปทำความเร็ว หรือว่าไปซ้อมทำความเร็วได้ดีเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วยฟันธงหน่อยแล้วกันพี่ หรือว่าแนะนำคนที่ต้องการจะลองรุ่นนี้นะครับสำหรับขาแรง
สำหรับพี่คิดว่าใส่ทั้งซ้อม แล้วก็ใครที่อยากใส่แข่งด้วยก็ถือว่าใส่แข่งได้เลยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าด้วยความที่รองเท้าอ่ะ อย่างที่พี่แบงค์บอกไปว่าพื้นมันจะมีเหมือนทำให้ดูแบบไม่ได้วิ่งแบบเรียบ
อืม
แล้วก็น้ำหนักของ
ครับ
อืม
รองเท้าถ้าเทียบกับ Next Percent หรือ Alphafly อาจจะหนักกว่าอย่างเงี้ย ทำให้มันเหมือน
ใช่
ครับ
มี condition ที่แบบว่าทำให้เราวิ่งยากขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่จะใส่รองเท้าแบบเนี้ยซ้อม
อืม
tempo ตามชื่อเขาเลย หรือว่าซ้อมทำความเร็ว แล้วพอเราไปใส่รุ่นที่มันสบายกว่าเช่น Alphafly หรือว่า Next Percent อย่างเงี้ย มันจะทำให้เราวิ่งได้ง่ายขึ้น
อืม
อืม
ถูกต้อง
อ
ใส่ยากไว้ก่อน
ถูกต้อง
า
ค่อยไปวิ่งง่าย
ครับพี่
อา
ขึ้นเวลา
อา
ใช่ใช่ใช่
สุดยอดมาก นะ นี่น่าจะเป็นเนื้อหาทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดของรองเท้า Nike Air Zoom Tempo NEXT% นะครับ ที่พี่แบงค์กับพี่จี้มาร่วมพูดคุยวันนี้ ก็เช่นเคยสามารถติดตามการซ้อมหรือว่าเทคนิคต่างๆ จากพี่แบงค์และพี่จี้เนี่ยได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับโค้ชแบงค์คิดโกไตรนะครับ
ครับ
สามารถติดตามพี่แบงค์ได้ แล้วก็เป็น
ใช่ครับ
พี่จี้ J I I E A แล้วก็ W T นะครับ
ตามดูกันได้
ค่ะ
โดยใครสนใจรองเท้าคู่นี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ ari running store dot com แล้วก็ Ari Running Concept Store สาขา Central World นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่ารองเท้ารุ่น Nike Air Zoom Tempo NEXT% เนี่ยจะเข้าแค่สีของผู้หญิงเท่านั้นนะครับสำหรับสีของผู้ชายนะครับจะเข้าวางขายในวันที่ แปด กันยายนนี้นะครับ แล้วก็สีที่ผมถืออยู่จะวางขายในวันที่ สามสิบ กันยานะ โดยรายละเอียดนะครับสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook Ari Running Concept Store นะครับ และถ้าใครมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ผมแอดเพชรต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ